เข้าสู่รายการของเรากันนะครับ เปิด 5 ข้อหลังเกมที่ปีศาจแดงสามารถ ไม่ใช่สิครับ ก็เป็นการซื้อมาเซล ซาบิเซอร์มาร่วมทีมนะ
ครับ
จากบทวิเคราะห์ของบอบูหรือพี่จอมของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ข้อแรกนี่ทำไมถึงต้องเป็นซาบิเซอร์นั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าคริสเตียน เอริกเซนก็มีอาการบาดเจ็บนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
ต้องพักนานกว่า 3 เดือนด้วยกันครับ
ครับ
ที่ออกมาเมื่อวานนั่นแหละครับ ก็กระตุ้นให้แมนยูต้องเดินเครื่องเร่งในวันสุดท้ายของตลาดเดือนมกราคมเพื่อคว้าตัวกองกลางคนใดคนหนึ่งนั่นก็คือลงเอยกับซาบิเซอร์นะ
ครับ ครับผม
ก็ที่จริงแล้วไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมตั้งแต่แรกนะครับ ก็เป็นการซื้อเฉพาะหน้านะครับ ก็ผู้บริหารอย่างริชาร์ดอาร์โน ให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาจับตามองนักเตะคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ที่สำคัญมันมีความเป็นไปได้เนื่องจากไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเขาสักเท่าไหร่ก็นี่แหละครับคุณโอมก็บรรจบการลงเอย
ครับ
อย่างพอดีนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ข้อแรก
ครับผม
ส่วนข้อต่อมานั้นตำแหน่งและก็สไตล์การเล่นของเขามีความคล้ายคลึงกับเอริกเซนนะ สำหรับซาบิเซอร์เป็นผู้เล่นสายพลังที่สามารถวิ่งพล่านไปได้ทั่วทั้งสนาม และแน่นอนว่าการ pressing ได้แบบ ไม่สนใจในเรื่องพละกำลังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนี่ นอกจากนี้ก็ยังเล่นได้หลายตำแหน่งอีกนะครับคุณโอม
ครับ
บทบาทที่ถนัดนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางนะ ก็หนักไปทาง รุกมากกว่ารับนะ ก็ต้องแก้ข่าวกันด้วยนะครับ หลังจากที่ได้บอกไปเมื่อวานนะ เพราะว่าเป็นมิดฟิลด์เชิงรับอะไรแบบนี้ครับแต่เขาก็สามารถ
ครับ
สวมบทบาทหมายเลข10ได้นั่นคือ playmaker หรือ กองกลางตัวสร้างสรรค์เกมนั่นเอง อย่าง เอริกเซนหรือบรูโน่ เฟร์นันเดสแบบนี้ครับ
ครับ
โดยไม่เว้นแม้แต่ ตำแหน่งปีกก็สามารถเล่นได้นะคุณโอม ตอนค้าแข้งให้กับอาร์เบไลป์ซิกเขาก็ สามารถมี ฟอร์มการเล่นที่เรียกได้ว่า เก่งสุดๆไปเลยนะครับ
ครับ
ก็ยิงไปถึง 16 ประตูแล้วก็อีก 11 แอสซิสต์นะ อดีตดาวเตะทีมชาติเยอรมันอย่าง ดีมา ฮามัน ใครครับเนี่ยคุณโอม ก็ได้พูดถึงมิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียคนนี้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความกระเหี้ยนมาก เขาคือขุมกำลังในการขับเคลื่อน และสามารถทำประตูได้ ผมคิดว่าตำแหน่งที่เหมาะสมของเขานั่นก็คือกองหน้าด้วยซ้ำแหมก็อวยกัน เกินไปนะครับเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ใส่หมายเลขเสื้ออะไรดีนะพี่จอมก็ได้บอกไว้แบบนี้นะแม่หมายเลขที่เขาโปรดปรานนั่นก็คือหมายเลข7ที่กำลังว่างอยู่
อืม
นั่นก็คือเบอร์เก่าของโรนัลโดนั่นเองนะ
ครับ
คิดเอาง่ายๆว่าถ้าใส่เบอร์7ใส่เล่นๆนี่ก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ก็อย่าดีกว่าเดี๋ยวเสียประวัติแหมพี่จอมนี่ก็แซว นักเตะหลายๆคนมาโดยตลอดนะแต่ว่า สำหรับครั้งนี้ก็น่าจะจริงจังสักนิดนึงนะเพราะว่าเบอร์7นี่เป็นเบอร์ระดับตำนานผู้เล่นในหลายๆคนถ้าดีกรีไม่ถึงนี่ก็คงไม่สามารถมีฟอร์มการเล่นที่ดีได้นะอย่างบาลานครั้งนั้นก็ใส่ไม่ใช่สิครับวาเลนเซียเอ้ย
ครับผม เพชรเอามาลานซะแล้วไง
ก็ไปว่า
กองหลังเบอร์7แล้วครับ
วาลานจะใส่เบอร์7เสร็จแล้วก็ ครั้งนั้นก็ได้เปลี่ยนเบอร์ไปนะเพราะว่า
ใช่ครับผม
ไม่สามารถรับความกดดันหมายเลข7ที่อยู่ด้านหลังเสื้อได้นะก็ตอนนี้มีเสื้อหมายเลข13
ครับผม
15 24 32แล้วก็35ที่ยังว่างอยู่นะ
ครับ
ครับนั่นแหละครับ
น่าจะเบอร์10 13หรือว่า15นะครับน่าจะเหมาะสม หรือว่าจะไป99เลยก็ได้นะครับน่าจะมันนะครับผม
มาเลยเหรอครับ
ครับ
ก็ ส่วนการซื้อครั้งนี้นี่ก็เรียกได้ว่าหลายคนทั้งนักวิเคราะห์วิจารณ์กูรูชื่อดังต่างๆนะอดีตนักฟุตบอลก็ได้ออกมา พูดเห็นพ้องต้องกันว่าการซื้อครั้งนี้เป็นไม่ใช่การซื้อครับเป็นการยืมแบบ panic buy นะ
ครับผม
นั่นก็คือแบบ มีความวิตกกังวลในการจะซื้อแบบเอามาก่อนเอามาก่อนอะไรแบบนี้ครับเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นนั่นเองนะก็อย่างไรก็ตามเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์อะไรครับคุณผู้ชมก็นักเตะบางคนมีความเหมาะสมกับทีมอยู่แล้วนะแล้วก็ไม่เหมาะสมกับบางทีมด้วยอาจจะเล่นได้ดีกับทีมนึงแต่อาจจะฟอร์มห่วยกับอีกทีมนึงก็ต้องรอดูว่าซาบิเซอร์จะมีผลงานอย่างไรใน
ครับ ครับผม
ฐานะเป็นลูกทีมของเอริกเทนฮากนะคุณโอม
ครับ
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลคือ ข่าวสารของวันนี้แล้ว
<laughs> น่าจะไม่ใช่นะ
ก็ต่อกันด้วยเรื่องราวของซาบิเซอร์นะครับก็เฟอร์ดินานด์ได้ออกมาพูดถึงเขา หลายเรื่องแล้วครับคุณโอม
ครับผม
เรื่องไหนบ้างครับ
ก็
ขอบคุณที่บอกกล่าวนะครับ
<laughs> เรียวเฟอร์นันด์นะครับผม
ยัง
ก็ถือว่าเป็นปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมยุคแบบว่าคว้าแชมป์มาหลายสมัยแล้วครับก็
ครับ
รู้สึกว่าปลื้มครับผมปีศาจแดงหลังเซ็นสัญญายืมตัวของ มาเซลซาบิเซอร์นะครับผม มาเสริมแดนกลาง ก็ชื่อนี้นะครับคือผู้เล่นทั้งเก่งและเก๋าประสบการณ์เลยครับผมเรียวเฟอร์ดินานด์นะครับอดีต ยอดเซนเตอร์แบ็กนะครับผมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าตนรู้สึกประทับใจทีมงาน เสริมทัพของปีศาจแดงมากๆเลยครับผมที่สามารถปิดดีลยืมตัวของซาบิเซอร์กองกลางฝีเท้าดีของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมจนจบฤดูกาลได้สำเร็จนะครับผม ถือว่าเป็นดีลเร่งด่วนนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ที่จำเป็นต้องหามิดฟิลด์มาแทนที่ของคริสเตียน อีริกเซนครับผมกองกลางชาว เดนมาร์กนะครับผมที่เจ็บข้อเท้าไป และต้องพักยาวครับผมจนถึงเดือนเมษายน ซึ่งเฟอร์ดินานด์นะครับผมมองว่าปีศาจแดงครับทำได้เยี่ยมครับผมกับการดึงตัวซาบิเซอร์ได้สำเร็จในวันปิดตลาดเลยครับผมวันที่ 31 มกราคมครับเพราะเชื่อว่า สตาร์ทีมชาติออสเตรียครับผมวัย 28 ปี เป็นนักเตะที่ทั้งเก่งและมีประสบการณ์สูงครับผม ก็คำให้สัมภาษณ์ของเฟอร์ดินานด์ครับก็กล่าวว่าแน่นอนผมดีใจมากๆ ถ้าผมจะบอกว่าผมต้องเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นตัวแทนระยะสั้นสำหรับอีริกเซนผมจะบอกเลยว่า ซาบิเซอร์นี่แหละคือคนที่ต้องการ ผมได้ดูเขาเล่นมาเยอะตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับไอเบราซิกเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกเขาเหมือนเป็นทุกอย่างสำหรับทีมใช่แหละที่ตอนนี้เขาไม่ค่อยได้เล่นกับบาเยิร์น แต่เขาก็ยังสำคัญต่อทีมเขาจะยังเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมแน่นอนเขาเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์เล่นเกมใหญ่ๆมาเยอะแถมได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเป็นประจำ เขารู้การเล่นฟุตบอลของเขาดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดสั้นๆแบบนี้ ยอมที่จะพวกเขาต้องการตัวผู้เล่น พวกเขาคงจะทำอะไรไม่ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้วซึ่งก็ต้องชื่นชมทีมงานหาผู้เล่นได้ดีขนาดนี้มาร่วมทีม ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ กับกองหลังนะครับผม
ครับ
ตำนาน
ตำนานแมนยูไนเต็ดนะก็ พอ มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของซาบิเซอร์ก็ แฟนๆยูไนเต็ดก็น่าจะตกใจอยู่พอสมควรครับเพราะว่าได้มีประโยคนึงที่เขาได้กล่าว ชื่นชมตำนานของลิเวอร์พูลนะ
ครับ
บอกว่าชื่นชอบในตำนานคนนี้นั่นเองแล้วก็เป็นแฟนบอลของ
ครับ
ตำนานคนนี้นั่นก็คือสตีเวนเจอร์ราร์ดนั่นเองครับคุณผู้ชม
ครับผม
มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียก็เพิ่ง อย่างที่รู้กันนะก็ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวเพื่อมาทดแทนตำแหน่งของอเล็กเซน
ใช่ครับผม
ระยะสั้น นะซาบิเซอร์ก็อยู่บาเยิร์นก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงนะคุณโอมเจ้าตัวก็น่าจะ
ใช่ครับ
หาพื้นที่หาโอกาสในการลงเล่นนะ มานี่ก็น่าจะได้เป็นตัวหลักเลยนะคุณโอม
ใช่ครับผม
ผมมองว่าแทนได้แน่ๆครับในตำแหน่งของเอริกเซน ส่วน ใครนะครับคู่หูมหาบาลัยอย่าง
แม็กเฟสแล้ว
แม็กเฟสก็น่าจะ เป็นตัวสำรองต่อไปนะ
อือหือ
เอ้าแต่ส่วน สำคัญในประเด็นนี้นั่นก็คือเขาได้พูดถึงตำนานของลิเวอร์พูลอย่างสตีเวนเจอราร์ดว่าชอบในวิธีการเล่นชอบสไตล์ของเจอราร์ดมากๆเจอราร์ดเป็นผู้เล่นเกมรับมากกว่าผมแล้วก็มีสภาพจิตใจที่ดีน่าทึ่งมากๆสามารถ
ครับ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจล้อมรวมจิตใจของเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนะนี่คือ
ครับผม
คำให้สัมภาษณ์ของซาบิเซอร์นะเขามีความเป็นผู้นำสูงมีความสามารถควบคุมนักเตะในทีมได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็พร้อมที่จะแบกรับความกดดันทั้งในและนอกสนามนะครับ
ครับผม
ซาบิเซอร์บอกนะผมได้เห็นแบบนั้นและความพยายามที่จะซึมซับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจากสตีเวนเจอราร์ดผมอยากเล่นสไตล์เดียวกับเขาแหม น่าจะเข้าใจอะไรผิดไหมครับนี่คนที่จะไป สรรเสริญเยินยอกองกลางของ แมนยูอย่าง คาริกอย่างเงี้ยครับอย่าง เนมันยา วีดิตไออันนั้นคนนั้นเซนเตอร์
เซนเตอร์ไหมครับคนนั้น
หลายๆคนนะแต่กลับมาชื่นชม
ครับผม ครับ
เจอหลาร์ดนะก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับคุณโอม
ครับก็ เป็นประเด็นของ เป็นทีมที่แบบ เจ้าบุญทุ่มแห่งณเวลานี้ก็ว่าได้ครับสำหรับเชลซีนะครับผม ก็เอือดนิดนึงครับช่วงนี้เพราะว่าทุ่มซื้อหนักมากแล้วก็ ครับผมก็เป็นสิงห์บลูนะครับก็เปิดตัว ENZO เฟอร์นันเดสครับผม
ครับ
กองกลางมิดฟิลด์แชมป์โลก เปิดตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมได้สวมเสื้อ <laughs> สวมเสื้อนะครับหมายเลข5ของจอร์จินโญ่นะครับที่เพิ่งย้ายไปอาร์เซนอล ก็เชลซีนะครับ สโมสรมหึมามหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษเปิดตัว ENZO เฟอร์นันเดสครับผมกองกลางคนใหม่ชาวอาร์เจนตินนะครับ ที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าอย่างเป็นทางการแล้วครับผมเมื่อวันพุธที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สิงห์บลูครับผมปิดดีลคว้าตัว ENZO เฟอร์นันเดสนะครับจากเหยี่ยวลิสบอนครับผมด้วยค่าตัวสูงถึง106 ล้านปอนด์เลยครับผมหรือประมาณ 4,346 ล้านบาทนะครับ ในวันปิดดีลนะครับผม เมื่อวันอังคารที่31มกราคมที่ผ่านมาก่อนที่ดาวเตะแชมป์โลกครับผมวัย 22 ปีจะเดินทางมาเปิดตัวกับสโมสรครับผม ก็ที่สนามซ้อมนะครับพร้อมชูเสื้อหมายเลข5ครับผมซึ่งเป็นเบอร์เก่าของจอร์จินโญ่นะครับที่เพิ่งย้ายไป อาร์เซนอลนะครับผมในวันปิดตลาดเช่นกันนะครับ ทั้งนี้นะครับผมเฟอร์นันเดส ก็จรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมแบบยาวๆถึง 5 ปีครึ่งครับหรือจนถึงสิ้นเดือน ไม่ใช่สิ้นเดือนมิถุนายนครับปี 2500 ไม่ใช่2031ครับผมโอ้โหก็ถือว่าเป็นข่าวที่ น่ายินดีนะครับผมสำหรับ แฟนบอล เชลซีนะครับผมก็ ผมไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผมสำหรับ
ครับ
เป๊ปนะครับผมพยายามเซ็นหนึ่งแข้งดังวันสุดท้ายเดือนมกราคมแต่ไม่สำเร็จครับผม
อ่า
ทางด้านของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับผู้จัดการทีมชาวสเปนนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมพยายามที่จะเสริมทัพในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายครับนักเตะรอบ2เดือนมกราคมแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม เรือใบสีฟ้าครับผม ต้องเสียนักเตะกำลังสำคัญในช่วงตลาด หน้าหนาวนะครับผมหลังจากที่แยกทางกับ ชอกันเซโลครับผมที่ตัดสินใจกับเก็บเสื้อผ้าครับผมอำลาถิ่นเอติฮัดนะครับ ไป ไม่ใช่ครับผมถ้าเอติฮัดนั่นแหละครับไปอยู่กับเสือใต้นะครับผม จากนั้นนะครับดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่พยายามที่จะหานักเตะคนใหม่ครับมาเพื่อทดแทนกันเซโลโดยพวกเขาครับผมอาจจะเลือกใช้งานของนาธานอาเก้นะครับผมแล้วก็เซคิโอโกเมส ใครอีกเนี่ย แล้วก็ ลาป็อกนะครับผมในฐานะ option ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมก็ โกเมสน่าจะเล่นได้นะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งหลักของเขาแต่ว่าก็โชว์ผลงานได้ไม่ได้เข้าตาเป๊ปสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเป๊ปตอนเขาลงเป๊ปไม่ได้ค่อยดูครับผมเป๊ปน่าจะเล่นโทรศัพท์อยู่นะตอนนั้น
ครับ หมายถึงเป๊ปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เป๊ปนะครับผู้จัดการทีมชาวสเปนของแมนซิตี้พยายามที่จะเสริมทัพในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนะครับนักเตะรอบ2เดือนมกราคมนี้ครับผม ก็เรือใบสีฟ้าต้องเสียนักเตะกำลังสำคัญในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวหลังจากที่มี ทีมแยกทางกับชอกันเซโลที่ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมาอยู่กับแมน ไม่ใช่บาเยิร์นมิวนิกจากนั้นดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่พยายามที่จะหานักเตะใหม่เพื่อมาทดแทนกันเซโลโดยพวกเขาอาจจะเลือกใช้งานนาธานอาเก้เซริโอโกเมสและเอมิริกลาป็อกในฐานะแบ็กซ้ายนะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับผม
ครับส่วนโรมาโน่ได้ออกมาพูดถึงในกรณีที่เยนคอปนั้นได้วางแผนการตลาดการเดินเกมครั้งนี้ผิดพลาดไปนะครับ
ครับผม
เนื่องจากมีผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางที่ผลงานไม่ดีเลยนะครับใน ช่วงที่ผ่านมาก็เยนคอปได้ออกมายืนยันกับสื่อก่อนหน้านี้นะแล้วก็โรมาโน่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าคอปนั้นถึงแม้ว่าจะเสีย กองกลางตัวหลักไปด้วยอาการบาดเจ็บนะคุณโอม
ครับ
ด้วย อะไรหลายๆอย่างรวมถึงนักเตะตัวหลักที่ไม่สามารถรีดฟอร์มเก่งออกมาได้ก็ เจอร์เก้นคล็อปยังยืนยันว่านักเตะที่มีอยู่ ก็เพียงพอในการ ทำการแข่งขันในนัดต่างๆนะประมาณนี้ครับก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่
ครับผม
เซ็นนักเตะคนไหนเข้ามาหรือไม่ได้ยื่นประสงค์ใดๆเลยก็ น่าจะ หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้มีการยกห้องเครื่อง ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับ โรมาโน่ก็ยังบอกอีกนะครับว่าเจนคอปมีความลุ่มหลงในการที่จะ ดึงตัวทางด้านจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมมากจนเกินไปนะคุณผู้ชมอย่างที่เรารู้กันนะใครคิดเหมือนกันก็ กด22มาแล้วกันครับ สำหรับจูดเบลลิงแฮมนั้นถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มเก่งได้ระดับท็อปในฤดูกาลนี้นะ
ครับ
ทั้งใน นามทีมชาติแล้วก็ในนามสโมสรอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะก็เป็นตัวหลักของดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ 2-3 ฤดูกาลก่อนแล้วครับ
ครับ
ถึงตอนนี้เขาก็เรียกได้ว่ามีความสำคัญเป็นนักเตะสำคัญลำดับที่1ของดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงทีมชาติอังกฤษด้วยนะก็ขาดไปก็คง หวั่นๆนะครับสำหรับ ทัพ ทีมชาติอังกฤษนะ เจนคอปก็นี่แหละครับอย่างที่เรารู้กันนะคุณโอมชื่นชอบอย่างมากไม่รู้หลงอะไรเบลลิงแฮมใครจะไปทำของใส่คอปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยถึงได้ จ้องจะเอาแต่เบลลิงแฮมอยู่นั่นแหละครับตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะจนมาถึงซีซั่นนี้ก็ยังไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะได้ในช่วง
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมหลังสิ้นสุดฤดูกาลหลังจากเดือนมิถุนาตลาดซัมเมอร์เปิดก็น่าจะยื่นแต่ที่จริงควรที่จะเข้าไปพูดคุยได้แล้วนะว่าให้ความสนใจจริงๆแล้วก็จะ มันสามารถเซ็นล่วงหน้าได้นะคุณผู้ชมอย่างที่เรารู้กันอีกหนึ่งคนที่เจนคอปรวมถึงทีมงาน แมวมองของลิเวอร์พูลก็ติดตามฟอร์มมาตั้งแต่สมัยอยู่ ลิสบอนแล้วนั่นคือมาเทอุส นูเนสนะ
ครับ
ก็ตอนนี้อยู่วูฟแฮมตันนะถึงแม้เจ้าตัวจะโชว์ผลงานได้ ดีในระดับหนึ่งก็ตามเจนคอปก็ ยังไม่ได้ละ ความพยายามในการส่งทีมงานไปดูฟอร์มนะรวมถึง มีการคิดการพิจารณาว่าจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนสำหรับมาเทอุส นูเนสรวมถึงเนเวสด้วยนะเพื่อนร่วมทีมของนูเนสแม่เรียกได้ว่า เจนคอป มี การติดตามนักเตะหลายคนนะคุณโอม
ครับ
แล้วก็ให้ความสนใจในหลายคนแต่ไม่ยื่นซื้อสักทีนะไม่น่าจะอยากใช้งาน นักเตะใน ชุดดาวรุ่งซะมากกว่านะครับรวมถึง เกต้าแล้วก็แชมเบอร์เลนนะช่วงนี้น่าจะขึ้นมาเป็นตัวหลักนะครับแชมเบอร์เลนเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะอย่างฟาบินโญ่แล้วก็เฮนเดอร์สันเนี่ย
ครับผม
พอจะมีใช้ได้บ้างก็เตียโก้แล้วครับที่น่าไว้วางใจรวมถึงไบเซติดก็ถ้าเกิดให้ลงเรื่อยๆทุกนัดทุกนัดนี่ก็คงจะมีอาการบาดเจ็บ เกิดขึ้นได้นะสำหรับดาวรุ่งคนนี้ก็ต้องมีการ rotation นะช่วง ยิ่ง เดือนกุมภาพันธ์นี่นะคุณผู้ชมก็มีเกมที่หนักๆทั้งนั้นนะ
ครับ
อย่างไปเจอเอเวอร์ตันอย่างนี้อย่างเล่นกับมาดริดในฟุตบอลยูฟ่าอย่างนี้ครับคุณโอม รวมถึงหลายๆเกมนะอย่างเจอนิวคาสเซิลนี่ก็ไม่น่าจะรอดนะที่เท่าที่ดูฟอร์มมาน่าจะ ต้านความ รวดเร็วของเกมรุกนิวคาสเซิลไม่อยู่นะสำหรับลิเวอร์พูล ท้อเหนื่อยเหลือเกินครับคุณโอม พอพูดถึงลิเวอร์พูลพอพูดถึงเยนคล็อปในช่วงนี้
ครับผม ก็
มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับเนี่ย
มาต่อกันที่ คู่คาราบาวครับเมื่อคืนนะครับผม ก็มาร์คเฟสนะครับซัดคนละตุงครับผม ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับย้ำชัย ไล่อัดฟอเรสต์ได้2-0นะครับผมสกอร์รวม2นัดเป็น5-0ครับผม ก็ตบเท้าเข้าเวมบลีย์นะครับไปรอชิงกับ เข้าไปชิงกับนิวคาสเซิลนะครับผมเพราะว่านิวคาสเซิลก็เข้าไปก่อนแล้ว ก็ฟุตบอลคาราบาวครับนะครับหรือว่าพี่แอดครับนะครับที่
คาราคาวเลยนะ
น้าหมูชอบพูดนะครับก็รอบรองชนะเลิศนัด2ครับผมเมื่อวันพุธครับผมที่ผ่านมาเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมรับมือการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผมก็เป็น2ทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้งคู่นะครับผม ก็ปีศาจแดงครับผมบุกไปคว้าชัย มาก่อน3-0ครับผม ก็ตุนสกอร์ไว้ได้เปรียบนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงครับผมที่จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับนิวคาสเซิลนะครับผมที่ยืนรออยู่แล้วในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมโดยเกมนี้นะครับมาเซล ซาบิเซอร์นะครับผมแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืมมาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะรอบ2นะครับได้มานั่งชมเกม อันมหัศจรรย์นี้ด้วยครับผม
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับผมแต่ว่ามันเขียนว่าอัศจรรย์ผม อ่านผิดนะครับ
แต่งเติมนิดนึงครับคุณผู้ชม
ครับ เอริกเทนฮากนะครับผม ก็เกมนี้ไม่มีคริสเตียนอีริคเซนนะครับที่บาดเจ็บพักยาวถึง3เดือนนะครับผมส่งเฟสครับคุมเกมมาร่วมกับกาซิเมโร่นะครับผมแนวรุกยังให้กับวอลเวกฮอตนะครับยืนหน้าเป้าขณะที่ข่าวดีคือได้ของจารอนซานโชนะครับกลับมามีชื่อในทีมเป็นครั้งแรกครับผมนับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนะครับผมเมื่อปีที่แล้วเลยครับผม ส่วนทางฝั่งเจ้าป่านะครับผมของสตีฟคูเปอร์กุนซือวาง แซมเซริสนะครับผม ยืนล่าตาข่ายกับ เบนนันจอห์นสันนะครับผมออกสตาร์ท
มาดูรายละเอียดในเกม ที่ค่ำคืนที่ผ่านมากันนะก็โอ้เรียกได้ว่าช่วงแรกนี่ก็
ครับผม
ผมมองว่ามันน่าจะเป็น ฝั่งของแมนยูที่พยายามจะยิงเพื่อปิดเกมให้ได้เร็วที่สุดนะแต่ก็
ครับ
ฟอเรสต์ยังสามารถต้านทานความแข็งแกร่งของแนวรุกของแมนยูได้นะใน เริ่มเกมมาก็จนถึงนาทีที่ 18 นะคุณโอม
ครับ
ถึงจะได้ลุ้นส่องเข้ากรอบหนแรกนะ คราวนี้ก็เป็นอันโตนี่ลากตัดเข้ากลางนะก่อนที่จะตะบันนอกกรอบก็ ติด แนวรับนะก็หลุดออกไปนะพอหนึ่งนาทีที่
ครับ
29 เจ้าบ้านเกือบได้ลุ้นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะคุณโอม
ครับผม
จากจังหวะที่ลุคชอเปิดฟรีคิกมาทางเสาไกลให้คาเซมิโร่ ก็ โขกนะคุณโอม
ใช่ครับผม
ขึ้นโขกแต่ก็ยังดีที่เวนเฮนเนซี่ยังใช้เท้าสกัดบอลออกมาได้นะครับจังหวะต่อมามีอะไรเกิดขึ้นครับ
ก็ถัดมาไม่ถึงนาทีนะครับเจ้าป่าเกือบขึ้นนำครับผม หลัง เอมมานูเอลเดนิสนะครับผมได้ตวัดยิงไม่ถึง10หลาครับแต่บอลก็ไปโดนของ แซมซูริสนะครับผมพวกเดียวกันเองครับผมก็นาทีที่45นะครับผีแดงทิ้งโอกาสขึ้นนำอีกครั้งครับ จากกาซิเมโร่ครับผมเปิดบอลให้กับวอลเวกฮอตนะครับขึ้นโขกบอลพุ่งตกพื้นครับผม
ก็ได้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
Happy birthday
มาแล้วนะ
มาแล้วนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
ก็
ก็มีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้นนะเนื่องจาก ไฟในสตูดิโอก็ตกนะขออภัยด้วยก็ คุณผู้ชมที่รับชมอยู่เมื่อกี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับผม
ก็ น่าเอาอีกแล้วนะ
<laughs>
เหมือนจะไม่อยากให้ถ่ายเสร็จนะ
โอ้โห ตอนนี้ก็มีแค่เราสองคนนะครับอยู่ในสตูดิโอไม่มีคนอื่นเลยนะครับผมที่
อาจจะมีอะไรพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะ
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามีทั้งปัญหามากมายนะครับวันนี้
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ครับวันนี้ไปกินข้าวก็ลืมกุญแจครับผมโอ้โห
ครับ
รถก็พัง
เอาให้ ถ้าอยากกระพริบก็กระพริบ